สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพรสิริสัตตะ หรือพี่แบม พี่อยู่ระดับชั้นปีที่ 3 รหัส 65 สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตขอนแก่น วันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคเรื่องมัธยฐานในการนำไปใช้ในโลจิสติกส์นะคะ ก่อนเข้าเนื้อหาพี่จะมี QR code สำหรับทำก่อนเรียน น้องๆ สามารถสแกนทำได้เลยนะคะ
มัธยฐานคือตัวชี้วัดทางสถิติที่แสดงถึงค่าตรงกลางของชุดข้อมูล เราจะเรียงชุดข้อมูลจากน้อยไปหามาก หากชุดข้อมูลเป็นเลขคี่ค่าตรงกลางคือมัธยฐาน ถ้าชุดข้อมูลเป็นเลขคู่ มัธยฐานคือค่าเฉลี่ยของสองค่ากลางนั้น จะมาหาค่ามัธยฐานของชุดข้อมูลที่เป็นเลขคี่กันก่อนนะ เราจะเริ่มเรียงจากชุดข้อมูลจากน้อยไปหามาก แล้วก็หาค่าตรงกลางของชุดข้อมูลนั้น ในการหามัธยฐานที่เป็นเลขคี่เราจะเลือกค่าที่อยู่ตรงกลางของชุดข้อมูลที่จัดเรียงแล้วเสมอ อย่างตัวอย่างที่ 1 ชุดข้อมูลของเราจะมี 7 3 9 เราจะนำชุดข้อมูลมาจัดเรียงใหม่จากน้อยไปหามากจะได้ 3 7 9 จำนวนชุดข้อมูลของเราทั้งหมดจะมี 3 จำนวน ค่ามัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือ 7 ส่วนตัวอย่างที่ 2 โจทย์คือบริษัทขนส่งได้บันทึกเวลาในการจัดส่งพัสดุใน 7 วันดังนี้ 45 60 50 55 70 40 65 นาที จงคำนวณหามัธยฐานของเวลาในการจัดส่งพัสดุ เราจะนำชุดข้อมูลมาจัดเรียงใหม่ จากน้อยไปหามากเป็น 40 45 50 55 60 65 70 จำนวนชุดข้อมูลของเราทั้งหมดจะมี 7 จำนวนก็คือเลขคี่ ดังนั้นค่ามัธยฐานจะอยู่ตรงกลางนั่นก็คือ 55 ต่อไปเราจะมาหาค่ามัธยฐานที่เป็นเลขคู่ เราจะเริ่มเรียงชุดข้อมูลจากน้อยไปหามากเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะต้องหาค่าตรงกลางของชุดข้อมูลนี้ทั้งหมด 2 ค่า เพื่อที่จะหาค่าเฉลี่ยของค่าที่อยู่ตรงกลาง ในการหาค่ามัธยฐานของเลขคู่ เราจะนำชุดข้อมูลค่าตรงกลาง 2 ค่ามาบวกกัน แล้วก็หารด้วย 2 เสมอ เพื่อที่จะหาค่าตรงกลางของ 2 ค่านั้น ในตัวอย่างที่ 1 ชุดข้อมูลของเราจะมีทั้งหมด 4 ซึ่งเป็นเลขคู่ เราจะนำมาจัดเรียงใหม่จากน้อยไปหามาก จะได้ 2 4 6 8 ซึ่งค่าที่อยู่ตรงกลางคือ 4 และ 6 เราจะนำมาบวกกันได้ 10 และหารด้วย 2 จะเท่ากับ 5 ค่าเฉลี่ยตรงกลางของมัธยฐานเลขคู่คือ 5 ตัวอย่างที่ 2 โจทย์คือบริษัทขนส่งได้บันทึกจำนวนรถที่ส่งสินค้าใน 8 วันดังนี้ 50 60 55 70 65 75 80 90 ดังนั้นชุดข้อมูลของเราจะมีอยู่ทั้งหมด 8 เราจะนำข้อมูลมาจัดเรียงใหม่จากน้อยไปหามาก ได้ 50 55 60 65 70 ตามลำดับ ค่าที่อยู่ตรงกลางคือ 65 และ 70 นำมาบวกกันและหารด้วย 2 ก็จะได้ 67.5 ดังนั้นค่ามัธยฐานของเราคือ 7.5 ในส่วนตัวอย่างที่ 3 โจทย์คือในการสำรวจระยะเวลาที่ใช้ในการจัดส่งพัสดุของบริษัทขนส่งใน 6 วัน พบข้อมูลดังนี้ 30 45 35 50 40 55 ชุดข้อมูลของเราจะมีทั้งหมด 6 และนำมาจัดเรียงใหม่จากน้อยไปหามากจะได้ 30 35 40 45 50 และ 55 ค่าที่อยู่ตรงกลาง 2 ค่าคือ 40 และ 45 นำมาบวกกันและหารด้วย 2 ก็จะได้ 42.5 ดังนั้นค่ามัธยฐานของเราคือ 42.5 ข้อดีของการใช้มัธยฐานคือ มัธยฐานไม่ได้รับผลกระทบจากค่าที่ผิด 2 ง่ายต่อการคำนวณ 3 แสดงค่ากลางที่แท้จริง ในส่วนของข้อเสียคือข้อมูลที่จำกัดมัธยฐานแสดงแค่ค่าส่วนกลาง แต่ว่าไม่ได้บอกถึงค่าแปรปรวนหรือการกระจายของข้อมูลทั้งหมด และ 2 ไม่เหมาะกับข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่อง 3 ผลกระทบจากค่าผิดปกติ คือผลกระทบสามารถส่งผลต่อตำแหน่งของมัธยฐานได้ การตีความของมัธยฐานนะคะ คือค่ากลางเป็นตัวแทนของค่ากลางของชุดข้อมูล การกระจายแสดงตำแหน่งของค่ากลางในชุดข้อมูล แนวโน้มช่วยในการตีความแนวโน้มของข้อมูลได้ การนำมัธยฐานไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงนะคะ ก็คือจะมีเงินเดือน มัธยฐานจะช่วยกำหนดค่าเงินเดือนกลางของพนักงานในบริษัท 2 ราคาบ้าน มัธยฐานแสดงราคาบ้านทั่วไปในพื้นที่ได้ และ 3 การวิเคราะห์ข้อมูล มัธยฐานใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาแนวโน้ม สำหรับเรื่องมัธยฐานก็จบไปแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถสอบถามพี่ได้เลยนะ พี่ฝากสแกนทำ QR code แบบฝึกหัดหลังเรียนให้พี่ด้วยนะ